ก็จะเป็นเรื่องของกอ.ร.ม.น.นะครับ เหมาเครื่องบิน190ล้านอีกแล้วครับคืออยากจะขอย้ำที่อีกแล้วเพราะว่าตอนรอบปีงบประมาณปี67เนี่ยผมก็ได้อภิปรายเรื่องของกอ.ร.ม.น.กับการเหมาเครื่องบินของเขาไปแล้วรอบหนึ่งรอบนั้นไม่ได้มีคำชี้แจงอะไรรอบนี้ยังพอมีเอกสารมาบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันรายละเอียดภายในโครงการคือเรื่องของการเหมาเครื่องบินเอกชน2เที่ยวบินต่อวันตลอด1ปี บอกว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลโดยใช้เครื่องบินเนี่ยที่มีที่นั่งไม่ต่ำกว่า160ที่นั่งหรือก็คือขนาดเดียวกันกับประมาณเครื่องบิน A320 แบบที่สายการบิน low cost ต่างๆนั้นก็ชอบใช้ให้เราได้เห็นกันอยู่นะครับนอกจากนี้นะครับคือในรายละเอียดก็จะบอกว่าเป็นการรับส่งกำลังพลทั้งหมด 6,152 นาย ส่งกลับไปที่ภูมิลำเนาเดิมจากคนที่ยืมมาจากทัพภาค1ทัพภาค2ทัพภาค3ทีนี้คือมันก็ต้องตั้งคำถามไงครับว่าแล้วจะยืมคนบ้านไกลมาทำงานที่นี่ทำไม ทำไมไม่ใช้คนที่อยู่ใกล้ๆมาทำงานเพราะว่าในตัววัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยบอกว่าที่จะต้องมีการเหมาเครื่องบินเนี่ยก็เพื่อรับส่งกำลังพลเพื่อที่จะไม่เปลืองค่าเดินทางบอกว่าจะลำบากกำลังพลบอกว่ามันเสี่ยงอุบัติเหตุกับการต้องเดินทางไกลอาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางรักษากำลังใจจากการที่ต้องเดินทางใช้ระยะเวลาเป็นเวลานานเพราะว่าต้องจากบ้านมาไกลก็ไอ้ทุกอย่างที่คุณบอกว่าคุณต้องการจะ solve ปัญหาเนี่ยครับปัญหามันก็เกิดขึ้นจากการที่คุณยืมกำลังพลมาที่นี่ตั้งแต่ทีแรกไง และยืมเขามาไกลเสร็จแล้วก็ต้องมาตั้งงบประมาณในการที่จะส่งเขาคืนกลับบ้านไปอีกแล้วครับแล้วจะเอามาทำไมตั้งแต่ทีแรกแล้วถ้าเกิดอยากรู้นะว่าโครงการเนี้ยมันคุ้มค่าคุ้มงบประมาณหรือไม่เดี๋ยวมาดูสไลด์ถัดไป ผมก็ลองเอาตัวเลข190ล้านเนี่ยมาลองคิดเลขขำๆดูเล่นๆนะ ในตัวเครื่องบินเนี่ยที่บอกว่าขนาดขั้นต่ำทั้งหมด160ที่นั่งบินขั้นต่ำ2เที่ยวต่อวันตลอด1ปีก็คือการตีตั๋วไปและกลับเท่ากับว่าตลอด1ปีเนี่ยเอา160คูณกับ365เท่ากับเราจะมีตั๋วในการที่จะไปกลับทั้งหมด 58,400 ที่นั่งต่อปี ถ้าเกิดเรามาดูราคาทุนที่จ่ายที่เราเหมาไปแล้วทั้งหมด190ล้านกับที่นั่งทั้งหมดเท่ากับว่าราคาเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 3,252 53 บาท ต่อที่นั่งไปกลับ แต่ว่าทีนี้พอเรามาดูในเชิงรายละเอียดที่ว่าเรามีบุคลากรทั้งหมด 6,512 คนในรายละเอียดของโครงการเนี่ยบอกว่าบุคลากรแต่ละคนเนี่ยจะทำงานอยู่ทั้งหมด45วันแล้วก็จะกลับไปพักที่บ้านเป็นเวลา15วันเท่ากับระยะเวลา60วันหรือว่า2เดือนบุคลากรแต่ละคนเนี่ยจะได้กลับบ้าน1ครั้งเท่ากับว่าใน1ปีเนี่ยจะได้ไปกลับบ้านทั้งหมด6ครั้ง จำนวนตั๋วที่ต้องส่งไปกลับเนี่ยก็จะอยู่ที่ 39,072 ที่นั่งไปกลับต่อปี พอมาดูตัวเลขตรงนี้เราก็เห็นภาพชัดแล้วว่าส่วนต่างของตั๋วที่เราได้เหมาไปทั้งหมดเนี่ยเราเหมาไว้ 58,400 ที่นั่งไปกลับต่อปีแต่เราใช้จริงๆอยู่แค่ 39,000 ต่อปีเท่ากับว่างบประมาณนี้ที่เราตั้งไว้190ล้านเนี่ยเรามีที่นั่งที่เราไม่ได้ใช้หรือก็คือตั๋วที่เราซื้อมาเปล่าๆแล้วไม่มีใครได้ใช้ทั้งหมด 9,328 ที่นั่งต่อปี ถ้าเกิดคิดเป็นเงินตามต้นทุนราคาทุนที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าไอ้โครงการเนี่ยที่เราเหมาเครื่องบินมาเนี่ยเราเสียเงินเปล่าๆทิ้งไปโดยที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรไม่มีกำลังพลคนไหนได้นั่งเก้าอี้บนเครื่องบินนั้นเพื่อที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนามูลค่าทั้งหมด 62.87 ล้านบาทต่อปี แล้วเราปล่อยโครงการประเภทนี้ผ่านมาได้ยังไงอีกแล้ว และกรรมาธิการปล่อยผ่านมาถึงวาระตรงนี้ได้อย่างไรโดยที่ไม่เอะใจอะไรเลยผมตั้งคำถามโครงการนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วทำไมมันยังอยู่ถึงวันนี้อีกสไลด์ถัดไปครับ